ธรรมชาติเป็นสิ่งที่สวยงามที่โลกใบนี้ได้สร้างสรรค์ขึ้นมา เพราะโลกของเราได้สร้างสรรค์สิ่งที่สวยงามที่สุดมาให้กับเราแล้ว นั่นแหละคือความสวยงามจากธรรมชาติ ปัจจุบันโลกของเราได้รับผลกระทบมากมายจากสิ่งที่มนุษย์ลงมือกระทำมาอย่างยาวนาน โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับโลก รวมถึงเบียดเบียนสัตว์ แม้แต่เซเลบริตี้ระดับโลกยังตระหนักถึงเรื่องนี้ และหันมารับประทานอาหารจากพืชเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นเจสัน มาลาส บิลลี่ ไอลิช นาตาลี พอร์ตแมน และเบเนดิกต์ คัมเบอร์แบตช์ จะดีกว่าไหม ถ้ามีเครื่องสำอางที่มีส่วนผสมจากธรรมชาติล้วน ไม่มีส่วนผสมจากสัตว์ พัฒนาและคิดค้นเพื่อผิวสาวชาวเอเชียอย่างเรา เป็นเคาน์เตอร์แบรนด์ไทย แบรนด์แรกที่คิดค้นเครื่องสำอาง Vegan และเป็นเครื่องสำอางรักโลก ผลิตภัณฑ์ที่ดีต่อผิว ดีต่อใจกับ PureCare VEGAN Series ที่ไม่มีส่วนผสมจากสัตว์ และไม่ทดลองกับสัตว์ ให้ผิวคุณสวย สวยจากธรรมชาติ มั่นใจได้เลยว่าไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง และให้ผิวแลดูสุขภาพดี และอีกเคล็ดลับคือการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เน้นการรับประทานผักและผลไม้ ดื่มน้ำเยอะๆ พักผ่อนให้เพียงพอ ดีต่อผิว ดีต่อใจขนาดนี้ ทิชาขอ checklist เลยค่ะ สามารถหาซื้อกันได้ที่ Lazada Shopee JD Central และเว็บไซต์ iccshopping.com ค่ะ สนับสนุนช่วงโดย PureCare by BSC